วิธีอัปเกรด Firmware MR18 นะครับ หลังจากที่เราไปดาวน์โหลด เฟิร์มแวร์ของ MR18 จากเว็บผู้ผลิตเรียบร้อยนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi หรือว่าสายแลนก็ได้นะครับ หลังจากที่เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วก็กดคำว่า Up FW นะครับแล้วก็เลือกหาเฟิร์มแวร์ที่เราจะอัปเกรดนะครับ MR18 นะครับแล้วก็ เฟิร์มแวร์นะครับ ก็เลือกของ MR18 นะครับเวอร์ชัน1.18 ครับ รอสักครู่ครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน 1.17 นะครับ รออัปเกรดก่อนครับ หายไปแล้วครับ มาแล้วครับ กลับมาอีกแล้วครับ นะครับ มาแล้วครับ ก็ connect ใหม่นะครับ Mic to PC ครับ โหลดข้อมูลก่อนนะครับ มาดูกันครับว่า สมบูรณ์ไหมครับ ได้ไหม จะเป็น 1.18 ไหมครับ โอเคครับ เป็นเวอร์ชัน 1.18 นะครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ